พักยกครับพี่น้อง น้ำมันหมด <laughs> ขับจนน้ำมันหมดเลย อันว่าความ ยับจะนาบ ลุยต่อ ฮะ เลี้ยงหมู เฮ้ย แมคโครมันเลี้ยงหมูได้เหรอ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม เอา คลิปนี้ครับ จะพา ดูการขึ้นบ่อของแต่ละคันนะครับ ไป นี่ก็จะเป็นน้องไข่มุกนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ โอ้ ลดลงอีก ถ่ายรูปหน่อย นี่ แจ๋วเลยครับ น้ำมันหมดยัง ยัง แจ๋ว ขึ้นบ่อเสียสองนะ
โอ้
เอา
เกียร์ไว เกียร์ล้อ
<laughs> ได้เกียร์สองไหว
โอ้
<laughs> หยอกหยอกหยอก โอ้ นี่ บ่อค่อนข้างก็จะชันอยู่แหละนะครับ นี่ครับ ถ้าเฟืองเร็วถือว่าขึ้นยากครับ ขนาดนี้จอจอครับ เด็กก็รอจัดครับ เอา มุกจ้อยขึ้นมาปลาโอ้ทำเถื่อซะ มุมนี้แหละอ่ะ โอ้ ย้อนแสงอีก เมกา 7E หรือเปล่า อ่านหมอความจัดหนักจัดเต็มครับ งานเหมา5ไร่ ทีเด็ด เมกาครับ เมกา เอ้ย เดกา น้องไข่มุกครับ หลวงสุดบูมก็จะกินน้ำมันหน่อยแหละ น้ำมันช่วงนี้ก็36บาทนะครับ แกลลอนหนึ่งได้นิดเดียวเอง 500นี่ได้นิดเดียว ถือว่าเร็วครับ F5 คันนี้ ระบบเต็ม แต่ฟันหักไปซี่หนึ่งครับ อันนี้เก็บทางขึ้นมาแล้วนะ อ๋อ โอ้โห แทบจะไม่ได้กดคันเร่งครับ นี่มา ถึงคิวของน้องไข่มุกแล้วครับ มารอบเดียวจบไหม ไม่น่าจบครับ น่าจะอีกรอบหนึ่ง นี่ ถือว่าฝีมือไม่ธรรมดาครับคนนี้ อาชีพพ่ออย่าล้อเล่น สามชาติหน่อยครับ <laughs> เดก้า195ครับ คันนี้ซื้อมาจากแถวแถวอู่ชุมพลบุรีครับ อายุ 19 ปีนะครับ เรียนอยู่ปวส.นะครับ เทคนิค สุรินทร์นะครับ ช่างอิเล็กทรอนิกส์ สายอิเล็กครับ ผมก็ช่างยนต์เหมือนกันผมก็เทคนิคนะแต่ว่าช่างยนต์ครับ เทคนิคช่างยนต์ แต่ว่าเรียนไม่จบครับได้เมียก่อน <laughs> หยุดเรียนเลย จริงๆ drop ไว้ได้นะแต่ผมไม่ได้ drop ไว้เสียดายมาก น่าจะเรียนให้จบอุตส่าห์สอบติด จบม.6 นะครับจบม.6 จาก สุรพินนะครับ เดี๋ยวจะเล่าประวัติ ว่าผมเรียนจบจากไหนนะครับโรงเรียนประถมก็โรงเรียนบ้านจรวย นะครับมัธยมก็ สุรพินวิทยาคมนะครับอำเภอลำดวน จบม.6 มาต่อ ปวส.เทคนิค ช่างยนต์สุรินทร์ครับ แต่ว่าไม่จบอย่างที่ว่าแล้วครับ ไปได้เมียก่อน ก็เลยไม่จบ โอ้ร้อน วันนี้อากาศร้อนมากเลย เอา รอชมว่า ขึ้นบ่อเนิบๆหรือเปล่า941น้องบอก941นะ เอ๊ะใช่เปล่านะลืม เฟือง9ก็ถือว่าเร็วอยู่นะ คลิปที่แล้วก็พาขึ้นรถไปแล้วนะ โสดครับคนนี้โสดนะครับ มือจะลุมเลยท่อตัวเอส ยิงลงล่างพอดีเลย คันต่อไปครับเสียนิด คันนี้เป็นเทอร์โบครับ ไม่ต้องสืบความแรง สบายสบายอยู่แล้วครับ เอ๊ะทำไมคันนี้ถอยรอบเดียวจบ คันน้องไข่มุกถอยรอบเดียวไม่จบ ผมเห็นน้องถอยหลายครั้งและรอบเดียวไม่จบ หรือว่ามันเลี้ยวได้น้อยก็ไม่รู้นะ แต่ละคันช่วงเลี้ยวน่าจะไม่เท่ากันครับ นี่แจกตั๋ว นะครับซื้อดินเที่ยวละ100รวยเลย คนขายดินรวยเลยครับ เลิกกี่โมงพี่
5 โมง
5:30
ประมาณนั้นครับ
จัดไป แถวนี้บ่อเยอะเนาะ
งานด่วนงานด่วน
งานด่วน
มีช้างเยอะงานมีช้างเยอะ หนีฝนหนีฝน
เมื่อวานฝนตกไหม
ตกอยู่
ตก แต่ก็วิ่งได้ครับบ่อแบบนี้ โซนนี้ก็วิ่งเข้าเมืองได้ครับ ขาเดียวนี่ประมาณสัก10 โลครับ เอ้ยไม่ถึงขาเดียวประมาณ สูสีนะประมาณ8 โลครับ วิ่งเข้าเมืองสุรินทร์เที่ยวละ500ทีมงานโซนสุรินทร์มีอยู่ทั่วทิศเลยครับ เหนือใต้ออกตกมีหมดเลยนะครับ ถือว่าทำงานดีอยู่ครับ F5 คันนี้ งานนี้น่าวิ่งอยู่ครับเหลือ90 บาทนะครับขาเดียวแค่ โลครึ่งครับ ไปกลับ 3-4 โลนี่แหละนะครับ ตีไป4 โลให้4 โล ไปกลับ4 โลแล้วกันเหลือ90 บาท วันหนึ่ง30 เที่ยวได้ครับ คูณดูครับ หักลบน้ำมันก็1,000ไป จ้างคนขับก็เหลืออยู่นะนิดหน่อย อ่ะ โอ้โห ท่อยิงลงล่างครับ โดนเต็มเต็มตากล้อง โอ้ยตะลุ่มเลย นี่อู้สายหอนครับ หอนแบบนี้น่าจะเป็น HS 50ครับ ไม่ก็40นี่ครับแป๊บเดียวก็มาแล้วครับ ชิดต้นยูคาที่หนึ่งก็ได้นะครับ โอ้ ไข่มุกตามเขาติดๆเลยครับโอ้ โอ้โหไข่มุก ไล่ 7E ติดๆเลยครับ
มีแต่คันแรง
ป๋าบอกมีแต่คันแรงๆเลยครับ3 คันเองวิ่ง3 คันนะครับคันละ30ก็วันละ90 เที่ยว ได้ไหม100 เที่ยว ไม่น่าได้เนาะ
80 กว่าพี่
80 90เนาะ
ประมาณนั้น
ผู้สาวขับรถแรงแท้ดูอ่ะ
โอ้ยพี่
โอ้ ตามตูดเขาติดๆเลยครับ มา ออกแต่ลมครับ ไม่แน่ใจว่า 7E หรือ 8E นะคันนี้ ตัดแล้ว น่าจะ 8E นะ หมดไหมหมดไหมหักหมดไหม เอ๊ะรถน้องหักไม่หมดครับดูครับ นิดเดียวเองเอ๊ะ น่าจะช่วงล้อแคบหรือเปล่า ล้อหน้า เฮ้ยช่วงล้อกว้างหรือเปล่าหักไม่หมด ยังไงไม่รู้นะสับสน <laughs> เดี๋ยว ถ้าหักได้น้อยนี่ต้อง เขาเรียกอะไรต้องคันส่งอาจจะ สั้นครับต้องต่อ น้องบอกว่า อีซูซุดูแลง่ายครับอะไหล่ก็หาง่ายนะ ก็จริงครับ ฮีโน่ค่อนข้างจะดูแลยากน้องเขาว่า อะไหล่ก็แพงกว่า แต่ใจก็อยากได้ฮีโน่ เอายุคน้ำมันแพงก็สู้ๆกันไปลุยกันไปพี่น้อง ไม่สู้ก็อดตายครับ อ๋อ ก็ไม่ได้เร่งอะไรเยอะนะ นี่ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ รถวิ่ง3คันเองนะครับ รถวิ่งขนาดนี้ก็ได้เที่ยวเยอะครับ ไม่ต้องแย่งเที่ยวกัน บ๊ายบายครับสวัสดีครับ